ตอนนั้นปักอายุยี่สิบแล้วปักเปิดธุรกิจตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างบ้างไหม
ป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยครับทำมาปีสองปีแล้วแม่งไม่มีเงินเก็บเลยเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่เลย <laughs> เครียดนั่งร้องไห้เลยอะพี่ไม้
ถ้าใครฟัง Mastermind แล้วไป Formencutz มีอะไรให้เขาไหมทีมงานไม่เกี่ยวนะทีมงานเราไม่เกี่ยวนะต้องต้องคนฟังแล้วก็บอกว่าฟังมาจาก
อ่าทีมงานไม่เกี่ยว
Mastermind
ใช่ครับ
ที่บอกว่าตัดชอบตัดทรงเกาหลีแล้วไอ้ความเป็นเกาหลีคือมันมันต้องยังไงสวัสดีครับ Mastermind Podcast นะครับวันนี้เราจะมาคุยกับน้องปักเนาะเป็นน้องปักเนี่ยเป็นเจ้าของร้านตัดผมชื่อดังชื่อดังเลยนะในโคราชอ่าตอนนี้ปักอายุเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ ยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้าเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของร้านตัดผมแล้วเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปักเป็นเจ้าของร้านตัดผมตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบทำไมตอนนั้นอายุยี่สิบถึงได้กลายมาเป็นเจ้าของร้านตัดผมเล่าให้พี่ฟังหน่อย
คือคือตอนแรกอ่ะปักเรียนตัดผมตั้งแต่อายุสิบห้าครับ ตอนนั้นที่เรียนก็คือตอนแรกเลยที่บ้านอ่ะเขาเปิดร้านเขาอยากทำธุรกิจ
ครับ
แต่พ่อกับแม่คือทำไม่เป็นก็เลยเปิดร้านตัดผม
อืม
อ่าพอเปิดร้านตัดผมก็มันก็จะมีปัญหาครับในเรื่องช่างบ้างเรื่องโกงบ้างเพราะว่าเราเราทำเองไม่เป็นมันก็จะมีปัญหาแล้วช่างร้านก็ต้องหยุดไปปักก็เลยแบบว่างๆช่วงนั้นปิดเทอมมสามพอดีก็เลยแบบเออเดี๋ยวลองไปเรียน
อืม
อยากลองเอามาทำอะไรอย่างเงี้ยอ่าเห็นพ่อกับแม่ลงทุนไปเยอะ
อ๋อคือพ่อกับแม่เป็นช่างตัดผมทั้งคู่เลย
<laughs> ไม่เป็นครับพ่อกับแม่รับราชการ
แต่ว่าเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้ช่างดูแลร้านเงี้ยเหรอหรือว่าไง
ใช่ครับใช่ป้าเคยถามพ่อว่าทำไมถึงเรียกมาเปิดร้านตัดผมพ่อว่าแบบไปตัดผมแล้วรอคิวนาน
อ๋อก็เลยอยากอยากมีร้านเป็นของตัวเอง
<laughs> ประมาณนั้นเหมือนพอเราทำเองไม่เป็นนะครับเราก็ไม่รู้ว่างานตัดผมที่ดีมันคืออะไรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นยังไงอืมก็จะมีปัญหาในเรื่องของแบบเอ่อหลักๆก็จะเป็นช่างโกงครับบางทีแบบเออเขาตัดผมไปแล้วเขาแบบไม่ได้ลงบัญชีให้บ้างอะไรบ้าง
อืม อืม ช่างกง อืม
บางทีแบบในเรื่องของพูดตรงก็เหมือนเขาจะเล่นตัวหน่อยเออ
อืม
แบบพอตัดผมปุ๊บก็จะอยากขึ้นเงินต้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบมานั่งคิดว่า มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ ตอนนั้นก็ไปเรียนตัดผมช่วงปิดเทอม
ตอนนั้นก็เลย
แล้วก็กลับมาดูร้านช่วงเย็นครับ
อืม
มาเปิดร้านแบบมาฝึกมาอะไรอย่างเงี้ยช่วงเย็น
แล้วตอนนั้นมีมีที่ร้านมีลูกน้องหรือว่ามีช่างไหมนะ
ไม่มีครับไม่มีเลย ก็ร้านจากแบบเปิดทั้งวันเงี้ยเวลาปักเลิกเรียนปักเรียนอยู่ในเมือง
อืม
ก็นั่งรถมากลับมามาเปิดร้านช่วงประมาณห้าโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่ม
แล้วมีลูกค้าเข้ามาไหมเอ่ย
มี
เป็นยังไงบ้างครับ
โดนด่าเยอะ <laughs> คือเราก็รับรู้ได้ว่าลูกค้าบางคนเขาก็ไม่พอใจอะในเรื่องของแบบ ความไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวช่างด้วยเพราะว่าบางทีปักใส่ชุดนักเรียนตัดเลย
อืม
ครับแล้วก็บางทีตอนนั้นก็ยังตัดผมไม่เก่งด้วยยังไม่รู้อะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่คือพ่อกับแม่ก็บอกว่าก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบ
อืม อืม
ทำอย่างเดียวเลย
คราวนี้แหละมาเริ่มต้นทำร้านตัดผมที่เป็นธุรกิจจริงจังอะตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ตอนอายุยี่สิบครับ
อะไรถึงทำให้เราตัดสินใจกลับมาเปิดร้านตัดผมอะ
ปักไปตัดผมพาร์ทไทม์ไปรับจ้างตามแบบร้านตัดผมอะไรเงี้ยหลังเลิกเรียนตั้งแต่ช่วงม หกถึงเข้ามหาลัยเลย แล้วทีนี้ เราก็มานั่งคิดว่าคือตอนนั้นเรียนมหาลัยอยู่ปีสองครับ
อืม
ก็แบบมันมันเหนื่อยแล้วก็เรียนไม่เป็นเวลาด้วย
ครับ
เราก็เลยเกรงใจพี่เจ้าของร้าน เราเลยแบบเอออยากเปิดร้านตัดผมอยู่หน้ามอแล้วเราก็พักอยู่ชั้นสองเหมือนเดิมแรกๆก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าเราเราไม่ได้คิดว่าเราจะทำเป็นแบบธุรกิจจริงจังเราแค่อยากหาเงินอ่าเราก็เลยตัดผมในช่วงเวลาว่างในตอนช่วงหลังเลิกเรียนอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็มีปัญหาในเรื่องของการเปิดร้านไม่เป็นเวลาอะไรอย่างงี้บ้าง แล้วก็หลังๆพอมันเริ่มลงตัวเราทำไปสักพักหนึ่งสองสามเดือนเนี่ยครับเราก็เลยหาช่างมาครับ
วิธีการ recruit วิธีการเลือกคนเข้ามาอะไรเงี้ยปักเลือกยังไงตอนนั้นนะณตอนนั้น
ไม่ได้เลือกอะไรเลยครับเลือกคนสนิทเลย
อ่า
เพื่อนเพื่อนที่รู้จักอะไรเงี้ยครับไปเรียนตัดผมมาทักมาถามอยากอยากทำงานร้านอยากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยงั้นมาทำร้านกูดิ
อืม อืมเอาคนสนิทมาทำงานก่อน
อืม ใช่ครับเป็นเพื่อน
เอาเท่าที่เล่าได้นะแล้วพอได้คนสนิทมาทำงานแล้วเป็นไงบ้าง
อ่า ครับโหยทำงานกับคนสนิทอ่ะเป็นอะไรที่ปวดหัวมากพี่ใหม่
อ่ายังไง
มันมีเรื่องความเกรงใจบ้างอะไรบ้างเงี้ยเราจะบอกเขาเราก็ไม่กล้าบอกอืมเราก็ไม่มีแบบเราก็ไม่มี
อ่า อืมอืม
power ในการในการทำงานกับคนด้วยตอนนั้น
อื
อืมก็เลยแบบยิ่งทำกับเพื่อนปัญหาเยอะมากครับเราต้องการแบบเนี้ยเราก็ไม่กล้าบอกเขาอืม
ม อืม
เขาเป็นแบบนี้เขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่กล้าไปว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยคือปล่อยฟรีสไตล์มาก
อืม คือเขาอาจจะไม่ได้มองว่าเราเป็นเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นผู้ว่าจ้างอะเขามองว่าเราเป็นเพื่อนตลอดมันก็เลยแล้วเราก็เลยจัดการปัญหาอะไรพวกนี้ยากใช่ไหม
เป็นใช่ครับ ครับ ครับ พอมันเริ่มมีลูกค้าเยอะลูกค้าเขาก็จะบอกว่าแบบที่ร้านแบบที่จอดรถมันยากนะอะไรอย่างเงี้ยน้องปัก
อืม
ลองย้าย location ไหมอะไรไหม
อืม
ก็พอตอนที่มาเปิดร้านใหม่ก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็เอาพวกปัญหาตรงนั้นนะครับมาปรับแก้
ช่วงเปิดธุรกิจใหม่ๆสิ่งที่มันเป็นปัญหาแล้วเราสามารถเรียนรู้กับมันได้อะมันคือเรื่องอะไรบ้างเลคเชอร์ให้คนที่เขากำลังฟังอ่ะเรื่องที่หนึ่งไปก็คือเรื่องเอาคนสนิทมาแล้วเราจัดการไม่ได้
ใช่ครับ <laughs> เรื่องที่สองสำหรับปักก็เป็น
อ่าเรื่องที่สองเป็นเรื่องอะไรบ้าง
location ครับ
อ่า
ครับ
ทำเล
ใช่ครับทำเลที่จอดรถความสะดวกสบายในการเดินทางของลูกค้า
ยังไงครับ ตอนนั้นปักอายุยี่สิบแล้วปักเปิดธุรกิจครับโดยส่วนใหญ่คนเขายังยังไม่ได้เปิดธุรกิจยังไม่ได้ทำธุรกิจกันตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างบ้างไหมในขณะที่เราแบบอายุแค่ยี่สิบ
ค่อนข้างเหนื่อยครับเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะว่าอย่างปักอะเป็นคนที่แบบกินเที่ยวเล่นอะไรเงี้ยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
เราก็ต้องแบบทำทุกอย่างตอนนั้นคือไม่ได้แบ่งเวลาไม่ได้เลยทำทุกอย่างพร้อมกันเรียนก็เรียนกลับมาตัดผมเปิดร้านกินเหล้าถึงเช้า
อืม อื
<laughs> แล้วก็ไปเรียนก็เหนื่อยครับเหนื่อยแล้วก็ร่างกายเสียเสียร่างกายหนักมาก
ม อืม
ตอนนั้นป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยครับ
ป่วยเข้าโรงพยาบาลเลยฮะด้วยด้วยสาเหตุอะไร
ใช่ ด้วยแบบพักผ่อนน้อยพักผ่อนน้อยด้วยแล้วก็บางทีเครียดครับเรื่องแบบอย่างการทำร้านก็จะเป็นแบบปัญหาเรื่องของการเงิน
อืม อืมยังไงบ้างครับ
อืม คือเรา เราเรียนรู้แต่วิธี
หา
ตัดผมวิธีหาเออเราไม่รู้วิธีจัดการเงิน
เอออืม อืม
ตัดได้เท่าไหร่นี่คือใช้หมดเลย
อืม
เพื่อนมานี่คือมาเลี้ยง
ก็คือเราตัดผมได้เรามีเงินเราก็เลยใช้เงินแค่นั้นเองใช่ไหม
อ่ะ ใช่ครับตอนนั้นตัดผมไปสักพักหนึ่งอยากซื้อของขวัญให้พ่อกับแม่
อ่า
อ่า มานั่งคิดว่า ทำไมแบบกูถึงไม่มีเงินซื้อให้พ่อกับแม่วะอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ใช่แบบ มานั่งคิดว่าทำไมเราตัดผมอยู่เงี้ย ทำมาปีสองปีแล้วแม่งไม่มีเงินเก็บเลย
อืมอืม
อืมแทบจะติดลบด้วยซ้ำอืมแบบใช้เงินอนาคตมั่วเลยอะเจ๊งแหล่ไม่เจ๊งแหล่เลย
อืม แล้วครับ
<laughs> เครียดหนึ่งเลยคือเรื่องคน
อืม
ส่วนเครียดที่สองที่หนักมากก็คือเรื่องการจัดการเงินตอนนั้นเราไม่มีเป้าหมาย
ครับ
ที่มันชัดเจน
วางเป้าหมายยังไงบ้างอะครับ
ปักวางเป้าหมายคือ ห้าปีคือทำเป็นทีละ step อะครับ
อืม
ในห้าปีเนี่ยเราอยากให้ธุรกิจของเราอะมันเป็นแบบไหนแนวทางไหนทิศทางไหน
อืม
แล้วก็ย่อยมาที่สามปีหนึ่งปี
อืม อืม
พอหลังจากหนึ่งปีก็จะมีหกเดือนสามเดือนเงี้ยครับแล้วเราก็มาตั้งเป้าหมายเลยว่า ในเดือนเนี้ยเราจะทำอะไรบ้างแล้วเราจะต้องทำอะไรให้ได้
อืม
ใช่ครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสครับเมื่อก่อนคือซีเรียสกับเป้าหมายมากเลย
เป็นไงบ้างครับ
เครียดรอนแบบนั่งร้องไห้เลยอะพี่หมาย
หรอ
<laughs> ใช่
ทำไมอะทำไมถึง
แบบเอ้ยทำไมมันถึงทำไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยแบบนั่งเครียดมาก
อืม
คือเราตั้งเป้าหมายที่แบบบางทีมันใหญ่ไปหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเรากดดันตัวเองเยอะ
โอเคงั้นความหมายของปาก็คือเป้าหมายเนี่ยมันอาจจะตั้งให้มัน challenge หน่อย
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าใหญ่จนเกินไป
ใช่
เพราะว่าตอนตั้งอ่ะมันง่ายแต่ตอนทำคือมันมันไม่ง่ายใช่ไหมระหว่างนั้นมันก็เลยกดดันใช่ไหม
มันยาก <laughs> ใช่ครับ
ทำไมถึงชื่อ Formencutz ครับ
คือตอนเด็กๆอ่ะปักเคยไปตัดผมไปอะไรอย่างเงี้ยปักรู้สึกว่าปักอยากทำสีทำเคมีหรืออยากเป็นแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปักรู้สึกว่าปักไม่กล้าเข้าร้าน
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ซาลอนอะไร
ใช่ครับปักเลยแบบทำไมมันไม่มีร้านตัดผมที่มันแบบเพื่อผู้ชายทุกอย่างบ้าง
อืม
ใช่แบบไม่ว่าจะเปลี่ยนลุคตัดทำสีหรือว่าอะไรที่แบบผู้ชายเข้าไปแล้วไม่เขินอะไร
โอเคตอนนี้ปักมีทีมงานประมาณกี่คนครับ
ตอนนี้มีสิบคนครับ
ร้านมีทีมงานสิบคนมีกี่สาขาฮะ
มีสามสาขาครับ
ตอนนี้มีสามสาขา
ใช่สาขาแรกคือที่โชคชัยครับ
ที่โชคชัยอ่าทุกวันนี้ยังอยู่ไหม
ใช่ครับ ยังอยู่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสาขาแรก
สาขาแรกคือ มันเป็นธุรกิจที่แบบบันเดินไปได้เพราะว่าปักให้ partner กับคนที่เขาทำกับปักคนแรกอะตั้งแต่ปักได้คนนั้นมาเลย
อืมก็คือให้เขามีส่วนได้ส่วนเสียกับบริษัทด้วยกับธุรกิจเราด้วย
ใช่ครับจะเฉพาะกับร้านนั้น
อืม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 
ครับผม แล้วก็ส่วนในร้านที่สองที่เทคโน
ครับ
ร้านที่สองที่เทคโนตอนนี้ก็ เราก็เอาระบบจัดการของเราครับ
อืม
มาจัดการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือระบบการเงินหรือว่า พวกอะไรต่างๆในการคัดคนหรือการจัดการคนเอามาใช้ทั้งหมดเลยในร้านที่เทคโนสาขาที่สามก็คือเริ่มจากรับฟังลูกค้าเลยครับ
อืม อืม
รับฟังลูกค้าลูกค้าต้องการอะไรแล้วเราก็ดูว่าเรามีอะไรคือตอนแรกที่เปิดสาขาที่สามก็ต้องการอัพราคาให้ตัวเองแพงขึ้น
อืมสร้าง value เนาะสร้าง
ป้าก็เลย
value ให้ตัวเอง
ใช่ ก็เลยต้องหา location ที่มันสะดวกสบายกับลูกค้าเลยหนึ่ง
อืม
สองก็สร้างโปรไฟล์ในตัวเอง
อ่ะพอมีสามสาขาแล้วปักบริหารจัดการธุรกิจยังไงอะครับลูกน้องสิบคนมีสามสาขาเราจัดการธุรกิจยังไงไหมให้ให้มันยังคงแบบคงรันต่อไปได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราบอกเป้าหมายของเราเลยครับ
อืม
แต่ว่าเริ่มต้นนะเราเริ่มต้นจากการรับฟังรับฟังปัญหาของแต่ละคน
อืม
รับฟังความต้องการของแต่ละคน
อืม
และดูว่าเราต้องการอะไรและดูว่าเป้าหมายของเราคืออะไรถ้าเป้าหมายใหญ่มันชัดเจนลักษณะเหมือนกันเราก็บอกวิธีการไปเลยว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้นะอะไรเงี้ยครับแล้วทุกคนก็จะมีแบบ
อืม อืม อืม
energy มีพลังในการทำเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมาย
ปักเนี่ยใช้วิธีการที่เริ่มทำธุรกิจก่อนแล้วค่อยๆเรียนรู้แล้วค่อยแก้ปัญหาใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ว่าพี่เชื่อว่าคนฟังอ่ะมันจะมีคนที่แบบว่าอยากจะทำธุรกิจแล้วปักคิดว่าปักมีอะไรอยากจะบอกเขาว่าเฮ้ยก่อนที่จะทำธุรกิจอ่ะคือคุณจะต้องต้องโฟกัสอะไรหรือว่าคุณจะต้องคิดคำนึงถึงอะไรบ้างก่อนที่จะเริ่ม
เราไม่ต้องมีทุนก็ได้เราดูจากสิ่งที่เราชอบก่อน
อืม อืม
ว่าเราเนี่ยชอบอะไรนะครับแล้วก็ลองทำ
อืม
สิ่งที่คำนึงเลยปักอยากให้คำนึงถึงเรื่องการเงินครับสำคัญแล้วก็เราต้องมีเป้าหมายก่อนอย่าไปคิดว่ามันจะทำไม่ได้หรือว่าจะอย่าคิดว่ามันจะไม่รวยอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ผมว่าในในธุรกิจในทุกธุรกิจอ่ะมันมันมีคนที่เก่งและคนที่รวยถ้าคนอื่นมันทำได้กูก็ต้องทำได้คิดไว้แค่นี้แบบแล้วมันมันจะเป็นพลัง
ถ้าเอาจริงๆอ่ะระหว่างสิ่งที่ต้องทำกับสิ่งที่อยากทำอ่ะเอาจริงๆปักอยากเลือกอะไร
สิ่งที่ต้องทำครับ
ทำไมอะครับ
อืมปั๊กก็เป็นคนที่ชอบรับฟัง
อืม
รับฟังในแต่ละคนหรือว่ารับฟังในปัญหาอะไรอย่างเงี้ยครับพอรับฟังเสร็จเราก็จะคิดว่าเราอ่ะควรจะต้องทำอะไร
อืม อืมอืม
อ่าหรือว่าในในธุรกิจอย่างเงี้ยก็จะรับฟังปัญหามาก่อน
อืมอืม อืมอืม
ว่าผู้ชายต้องการอะไรเราก็เลยคิดว่าเราควรจะทำอะไร
อืม ควรทำในสิ่งที่ต้องทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าเราทำในสิ่งที่อยากทำบางทีมันอ๋อเหมือนตอนที่ใช้เงินไง
อ่า
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออันนั้นคือทำสิ่งที่อยากทำก็คือมีเงินก็อยากใช้ใช่ไหม
ใช่
แต่จริงๆสิ่งที่ต้องทำคือต้องจัดการเงินใช่ไหม
<laughs> อ่าใช่ครับ
อ่า ก็เลยเลือกเลือกสิ่งที่ต้องทำใช่ไหมฮะเออถ้าสมมติว่าวันเนี้ยปักไม่ได้ทำธุรกิจตัดผมอ่ะปักจะทำอะไรอยู่คิดว่า
ใช่ครับ ปักน่าจะทำงานบริษัท
เป็นพนักงาน
ใช่ครับหาประสบการณ์
อ่า
เรียนรู้จากการบริหารหรือว่าการจัดการหรือว่าเรียนรู้ในทุกๆอย่างที่เราที่เราได้ทำงานเพราะว่าปักรู้สึกว่าเอ่อของปักอ่ะจะ
อืม
มีเคยติดขัดในใจอยู่อย่างหนึ่งคือแบบรู้สึกว่าเราอาจจะช้าเพราะว่าเราต้องมาเรียนรู้เองเพราะว่าเราไม่เคยไปหาประสบการณ์เลยไม่เคยทำงานที่ไหนเลย
อืมอืม ก็คือปักเรียนเสร็จปุ๊บปักมาเป็นเจ้าของเลย
ใช่ครับ
ถ้าปักได้เรียนรู้ระบบเรียนรู้ใช่ไหมประสบการณ์ระบบการทำงานเจ้าเจ้านายลูกน้องอ่ะมันจะทำให้ปักจากห้าปีจากสามปีที่บอกว่าต้องล้มลุกคลุกคลานอ่ะมันอาจจะเร็วกว่านั้นถูกต้องไหม
อ่า ใช่ครับ อ่า ใช่ ใช่ครับเร็วนั้นเยอะมากอ่ะ
อะไรอ่ะถ้ามีร้านตัดผม
ถ้ามีร้านมาเปิด มาเปิดข้าง
เออถ้าสมมติวันหนึ่งมีร้านตัดผมมาเปิดข้างๆ Formencutz ทุกสาขาเลย
ครับ
ปักจะทำยังไง
ดีอ่ะพี่
ดีเหรอ
ใช่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าปคิดว่าร้านตัดผมอ่ะลูกค้าเขามองที่คุณภาพหรือมองที่งานอยู่แล้ว
อืม
ถ้าเขามาเปิดข้างๆถ้าเขาทำดีผมก็ว่าดีนะลูกค้าจะได้มารวมตรงนี้เลยไง
อ่าบ่อปลาก็จะใหญ่ขึ้น
เออ feel เหมือนแบบ ใช่ลูกค้าจะมาตัดผมเฮ้ยต้องมาโซนเนี้ยใกล้ Formencutz อะไรอย่างเงี้ย
อืมถ้าสมมติว่ามี challenge ว่าเฮ้ยจะต้องไปตัดผมฟรีให้ลูกค้าหนึ่งวันอะเอาไหม
ครับเอาดิพี่
แล้วจะเลือกลูกค้าจะคัดลูกค้าไหมหรือว่าใครก็ได้ตัด
ใครก็ได้ครับ
อ่า
วันนี้เลยไหม
เอ้ยเฮ้ย
เอ้ย
ๆต่อคิว
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องตัดหนึ่งวันหรอกถ้าใครฟัง Mastermind แล้วไป Formencutz มีอะไรให้เขาไหม
อ่า
อันนี้มันมือชกนะมันมือชก
ส่วนลด
ผมให้ส่วนลดทำเคมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ
อ่า
ไปเอง
ทีมงานไม่เกี่ยวนะทีมงานเราไม่เกี่ยวนะต้องต้องคนฟังแล้วก็บอกว่าฟังมาจาก
อ่าทีมงานไม่เกี่ยว
Mastermind
ใช่ครับ
โอ้ยโอเค
อ่ะสุดท้ายค่ะถ้าอยากเลือกตัดผมให้ใครหนึ่งคน
อ่าโอเค วันนี้คือวันสุดท้ายที่เราจะตัดผมละแล้วตัดผมได้แค่คนเดียวเราจะเลือกตัดให้ใครครับ
อืมตัดให้คุณพ่อครับ
ทำไมครับ
อืมรู้สึกว่าแบบเหมือนเราเราชอบตัดผมให้เขาแล้วเขาก็ไม่ค่อยไว้ใจช่างคนไหนยกเว้นเรา
อืม อืม
เวลา
แปลกอืม
เวลาได้ตัดคุณพ่อแล้วมันรู้สึกแบบเออเราอยากถามอยากพูดอยากคุยกับเขาอะรู้สึกว่ามันมันสบายใจ
อืม อืม
เวลาต้องมีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยตัดผมให้พ่อเงี้ยถามเลยเออพ่อแบบปักเป็นอย่างนี้ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราได้เปิดใจเขาเหมือนแบบกินเหล้าวงเดียวกันอะไรเงี้ยกับพ่อ
อืม อืมเป็นการได้ได้คุยกับคุณพ่อด้วย moment แบบตัดช่างตัดผม
อ่า
อื
ใช่ครับ
มก็เลยเลือกที่จะตัดให้คุณพ่อใช่ไหมครับ
ครับ
ที่บอกว่าตัดชอบตัดทรงเกาหลีแล้วไอ้ความเป็นเกาหลีคือมันมันต้องยังไง
ความดูละมุน
อืม
ครับในเรื่องของงานกรรไกรหรือว่า
อืมอืม
ในเรื่องของการตัดขอบผมเขาจะไม่ทำในเรื่องของความคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
เพื่อให้มันแบบเพื่อให้มันดู smooth กับหน้าตาหนึ่งเลยคนเกาหลีส่วนมากจะหน้าตาดี
ครับ
ถ้าเกิดเราไปตัดทรงผมที่แบบคมเกินไปหรือจะ fade จะไล่เงาอะไรอย่างเงี้ยเวลาเรามองอ่ะคนจะมองที่ทรงผมก่อนหน้าตา
อืม
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดแบบทรงผมมันช่วยขับหน้าตาเงี้ยเขาจะดูว่าแบบเฮ้ยหน้าตาคนนี้หล่อเขาจะจำหน้าไม่ได้จำทรงผม
อ๋อ ถ้าสมมติว่าทรงผมมันดูแบบเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวมากๆคนมันจะไปโฟกัสที่ทรงผมไม่ได้โฟกัสที่หน้าใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ
แต่คนเกาหลีคือหน้าตาดีก็เลยอยากจะเป็นการตัดผมเพื่อเสริม
ใช่ครับ ใช่
อ่าความความหน้าตาดีของคนเกาหลี
ใช่ครับซึ่งแต่แต่ละแต่ละในอาชีพหรืออะไรเงี้ยมันก็จะต่างกันไปอย่างนักกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ต้องการทรงผมที่มันโดดเด่นอย่างนักฟุตบอลอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เขาต้องการแบบถ้าพี่มาสังเกตก็อาจจะตัดเฟดทำสีแกะลาย
ครับ อืมอืม
เพื่อเวลาที่แบบคนมันมองในสนามอ่ะ
จะได้ชัดจะได้เด่นอ๋อ
ใช่ครับ อ่าในแต่ละอันนี้มันก็ จะมีความแตกต่างกันไป
ร้านของปาร์ค looking for ลูกค้าแบบไหนครับ
ก็ คนที่ชอบดูแลตัวเองครับ
อืม
ครับ
ผู้ผู้ชายที่ชอบดูเลย
ใช่ผู้ชายที่ชอบที่ชอบดูแลตัวเองแล้วก็ ชอบ ในเรื่องของทรงผม
อืมอืม
ครับ
แล้วร้านของปักมีอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ร้านอื่นไม่มีหรือว่าคิดว่าร้านเรามีแบบ เหมือนมีจุดเด่นเรื่องเนี้ยจุด
จุดเด่นของร้านปักเหรอ
อืมอืม
ร้านปักสามารถทำได้ทุกสไตล์
อืม
เข้าใจลูกค้าทุกสไตล์
อืม
และ ลูกค้าที่เข้ามาถ้าที่เป็นผู้ชายเงี้ยจะไม่รู้สึกว่าเขินเลยเวลามาคุยกับช่าง
ครับ อืมอืมอืม
ครับเพราะว่า เราให้ความเข้าใจ กับลูกค้า
อืม
ได้ ได้เข้าใจทุกสไตล์ครับ ครับ
อืมโดยส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาร้านปักจะเป็นกลุ่มไหนครับ
ก็ เอ่อพนักงานออฟฟิศ
ครับ
เจ้าของธุรกิจ
อืม
นักกีฬา
อืม
ครับ
แล้วก็กลุ่มอิน influ ด้วยไหม
ใช่ครับกลุ่ม influ ก็มี ใช่ครับ
อืม ให้ trick ให้ trick คนคนที่อยากตัดผมหน่อยว่าสมมติว่ามันมีวิธีการมองรูปรูปหน้าตัวเองควรตัดผมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อก็ คือ ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นคนคือจริงๆมันก็จะต้องดูที่อาชีพการใช้ชีวิตประจำวัน
อืมอืมอืม
อ่า ถ้าเราอยากทรงผมแบบ ใช้ชีวิตประจำวันง่าย
อืม
ไม่ต้องเซ็ตมากไม่ต้องอะไรมากแนะนำในเรื่องของพวกในสไตล์ของเกาหลี
เกาหลี
ใช่ครับก็จะดู soft ขึ้นมาหน่อยแต่ถ้าเกิดแบบใครที่รูปหน้าอ้วน
อืม อืม
หรือว่าอะไรเงี้ยมีกาก
มีแก้ม
มีแก้มมีคางเยอะอย่างเงี้ยแนะนำในเรื่องของไม่ไม่ตัดสั้นเพราะตัดสั้นปุ๊บมันจะเห็นกรอบหน้าเยอะ
อืม อืมอืม
บางคนหน้าสั้น ถ้าบางคนหน้าสั้นหน้าเหลี่ยมอย่างเงี้ยครับก็ควร ตัดในสไตล์ที่แบบมันเซ็ตทรงเพื่อที่จะเสยไปได้ง่ายเพื่อให้หน้ามันดูยาวขึ้น
อ่ะฝากร้าน Formencutz ให้ผู้ชมหน่อยร้านอยู่ที่ไหน
ครับผม ก็ร้านอยู่มีสามสาขานะครับมีที่สาขาโชคชัยแล้วก็หน้าเทคโนซอยสามสิบกันยาครับแล้วก็
ครับ
อีกสาขาหนึ่งก็จะอยู่ถนนช้างเผือกอยู่ตรงข้ามโรงแรมวีวันเลย
อืม อืม
มีที่จอดรถสะดวก
ภายในหนึ่งเดือนหลังจากหลังจากที่เทป on เนาะแค่นั้นพอใครที่บอกว่ามาจาก อ่า Mastermind
อ่ะ
Formencutz มีอะไรให้นะครับ
ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำเคมี
อ่าแค่หนึ่งเดือนนะไม่ใช่ตลอดไปเดี๋ยวจะลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ยาวเลย
ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณปักมากครับที่มาให้ความรู้เนาะแล้วก็
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ
ให้ไอเดียดีๆกับน้องๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับพี่หมาย